Ford Bronco 2020 ใหม่ รถอเนกประสงค์สายพันธุ์ลุย คว้ายอดจองจากทั่วอเมริกาสูงถึง 230,000 คัน หลังจากเปิดตัวเพียง 2 สัปดาห์ ใครจะคาดคิดว่าการกลับมาของตำนานออฟโรดอย่าง Ford Bronco จะเรียกกระแสความสนใจจากชาวอเมริกาได้ขนาดนี้ โดยทาง Ford รายงานว่าลูกค้าได้สั่งจอง Bronco ใหม่มากถึง 230,000 คัน 2 สัปดาห์หลังจากออฟโรด SUV สายลุย ได้เปิดตัวรุ่น First Edition จำนวน 3,500 คัน ได้ถูกจับจองหมดไปอย่างรวดเร็ว จนทำให้ Ford ต้องเตรียมเพิ่มการผลิตจำนวน 7,000 คัน ลูกค้าก็ยังถาโถมเข้ามาสั่งจองรุ่นย่อยอื่นๆ กันแบบไม่หยุดหย่อน จนทะลุไปถึง 230,000 คัน ทาง Ford ได้ออกมาให้ข้อมูลว่า ด้วยยอดจองมหาศาลดังกล่าว Bronco คันแรกจะส่งถึงมือลูกค้าช่วงเดือนมีนาคม ปี 2021 ส่วนลำดับการจองต่อมาอาจใช้เวลานานหลายเดือน จนกว่าจะได้รับมอบรถ โดยผู้สั่งจองต้องจ่ายเงินจำนวน 100 ดอลลาร์สหรัฐ ราว 3,000 บาท ที่สามารถขอคืนได้หากต้องการยกเลิกคำสั่งจอง สำหรับ Ford Bronco ใหม่ มีตัวถัง 2 ประตูกับ 4 ประตู พร้อมตัวเลือกหลังคา soft top กับ hard top ส่วนขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบเรียง ความจุ 2.3 ลิตร กำลังสูงสุด 270 แรงม้า กับเครื่องเบนซินเทอร์โบ V6 ความจุ 2.7 ลิตร กำลังสูงสุด 310 แรงม้า และจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 7 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีด Ford Bronco ได้เปิดราคาที่สหรัฐออกมา ราคาเริ่มต้นที่ 29,995 ดอลลาร์สหรัฐ ราว 945,000 บาท เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ กับ Ford Bronco ลองเม้นบอกกันไว้ที่ด้านล่าง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ